ยินดีต้อนรับสู่รายการCLUBZAครับวันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดสุราษฎร์ครับอากาศในประเทศไทยตอนนี้ครับร้อนมากครับทะลุ180 องศาเซลเซียสไปแล้วครับการเดินทางของเรา อาจจะเดินทางในเวลา5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นตอนนี้ใกล้ถึงเวลานะครับตอนนี้ เราเตรียมความพร้อมครับโกบูทดีเทโบนะครับอ๋อต้องเรียกโกมาครับโกมาครับ
เขากูหมา
สมัยก่อนแกบอกถ้าวันไหนแกมีแฟนให้เรียกแกโกมานะครับปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็รู้จักกันในนามโกมานะครับ ขอขอบคุณคุณเอกชัยศรีวิชัยครับสำหรับโอกาส
บอกว่าไปได้แล้ว เอาไปได้แล้ว เดี๋ยว
ก็วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการนะครับกับซ่า
ไอ้เหี้ยผมนั่งไอ้ดีไหมเดิน
กับ โกมา
ไอ้เหี้ยเขาป้ามึงเหรอ
ก็ ห่างหายจากรายการไป หลายปีนะครับก็ ไปทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ร้านเสื้อผ้ากีฬาครับวันนี้โชว์โปรโมชั่นครับ โปรโมชั่นคลายร้อนครับ
ร้อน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 ครับร้อนร้อน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักเราM150ครับM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับ
ชีวิตเกินร้อย
ผลิตภัณฑ์ถุงยางอนามัยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่
ปรับกล้องได้
เอื้อเฟื้อกล้องวิดีโอจากปานาโซนิคครับCLUBZAครับออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาที
ไม่ปรับ
เวลาเที่ยงคืน15 นาทีครับทางเตารีดโตชิบ้าครับ
ไอ้โง่เลย
เราไม่มีโอกาสทาง YouTube ครับจานดำ PSI เราก็ไม่มีครับเตารีดโตชิบ้าเท่านั้นนะครับ ก่อนท่านจะดูนี่ท่านต้องหันสัญญาณไปที่180องศาแล้วเสียบปลั๊กเข้าไปครับเปิดสวิตช์ไปที่16องศาครับความร้อนจะเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นนะครับพวกท่านจะรับชมCLUBZAได้นะครับ
โอ้ไม่มีใคร เดี๋ยวเราจะไปในเมืองนะครับ
ตอนนี้เรามาเยี่ยมเยียนบ้านที่เขาอยู่นะครับ
โอ้โหบอลไอ้เหี้ยมึงจะล็อกกี่ชั้นไอ้เหี้ยบ้านมันโอ้โห
เรากำลังจะเดินทางไปสู่ตัวเมืองแล้วครับวันนี้นะครับด้วยอากาศที่ร้อนจริงๆครับร้อนวันนี้นะครับ
ร้อนนะไอ้เหี้ยร้อนต้องน้ำ
ครับ ตอนนี้เราก็
ช้าๆ
เริ่มเดินทางครับ ตอนนี้ช่วงที่2ของรายการครับเข้าสู่ช่วงCLUBZAพาเพลินนะครับCLUBZAพาเพลิน โปรแกรมการเดินทางวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างครับคุณหลังครับ
เราจะไปที่ ตลาดเศษ1ตลาดเศษ2ตลาดเศษ3ตลาดเศษ4ตลาดเศษ5ครับ
มี5หลักนะครับ
โอ้
ตอนนี้เรา บรรยากาศรอบข้างนะครับเป็น บรรยากาศธรรมชาติครับตอนนี้เรากำลังเดินทางบรรยากาศธรรมชาติด้วยความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่200 น็อต
200 น็อตนะครับ
โอ้โห
อ๋อ200 น็อตตอนผมก็ไม่เข้าใจผมไม่ใช่เด็กนอกนะครับพอดีบ้านอยู่ที่บ้านนะคอยแต่ลูกยมกินนะครับลูกยมกินกับเรือครับไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศสักเท่าไหร่นะครับ อันที่จริงวันนี้ผมติดภารกิจ ติด ครับติดภารกิจว่าจะไปตัดผมหน่อยครับแต่พอดีว่าคุณบูธกับคุณอ่ำมา เชิญมาเป็นพิเศษสำหรับเทปพิเศษวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันนี้นะครับ เป็นวันหยุดสบายๆครับสำหรับการเดินทาง
สบายมากเลยครับน้ำครับ
ของเราเนี่ยบรรยากาศดีครับต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีครับ ถ้าตดได้ไหมครับในนี้
โดนได้ครับขี้ก็ยังได้ครับเยี่ยวก็ยังได้ครับ
สวัสดีแฟนๆครับสวัสดีครับโอ้ตอนนี้ครับ
ล้างหน้าก่อนไหมครับล้างหน้าก่อนไหมครับ
เดี๋ยวค่อยล้างครับเดี๋ยวค่อยล้างครับ
ล้าง
ตอนนี้มีท่านผู้ชมมากมายครับ
หน้า ล้างหน้า
ท่าน
ล้างหน้า
คุณรู้ไหมครับน้ำที่คุณ
อุ้ย
รู้ไหมครับน้ำที่คุณอมไปนี่คือน้ำที่แค่ตีนผม ด้านขวานี่จะเป็นสถานีอนามัยครับมูลและก็มูลนิธิกุศลทานะครับสำหรับเป็นเพื่อนพึ่งพานะครับเดี๋ยวไม่นานคุณอำก็มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่ในลักษณะของการนอนยาวนะครับนอนยาวแล้วก็มีผ้าขาวห่มนะครับ บรรยากาศด้านข้างครับสวนยางครับสวนยางนี่มีประวัตินะครับมีประวัติ
ประวัติยังไงครับ
สมัยพระเจ้าเหา
สี
พระเจ้าเหาตอนนั้นพระเจ้าเหานี่เป็น
เอา เลยเหรอ ไอ้เหี้ยเอาเยอะ
พระเจ้าเหาเป็น เพื่อนซีเป็นเพื่อนซีกับพระเจ้าหมาครับ
เป็นเอาเยอะ
กรม คนรู้จักครับ
เขาเยอะไหมโอ้รู้สึกน้ำเต็มคอแล้ว ไอ้เหี้ยน้ำมิดคอน้ำมิดคอน้ำมิดคอ น้ำมิดคอ
ตอนนี้เราอยู่หน้าสถานีตำรวจ
อาบน้ำไม่ทำเย็นครับ
ประชาชนนิคมขุนทะเลนะครับก็เรียกว่าหน้านิคมนะครับตรงนี้หน้านิคมครับพอดี
ได้ทำไมพ่อหน้า
อุ้ย ตลาดนัดป้าปูครับวันนี้ครับสบายเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดนัดนะครับตลาดนัดเดี๋ยวเราผ่านตลาดนัด
อาจารย์ขึ้นน้ำไม่อยู่อาจารย์นั่น
อาจารย์นิติครับนี่ครับอาจารย์นิติ
อาจารย์ครับ
ก็วันนี้เรามาเจอคนรู้จักมากมายแฟนๆครับแฟนๆครับวันนี้
แฟนคลับเราเองครับ
มายืนรอดูแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ
โอ้โหนั่นสาวนั่นโอ้โหนั่งรถ
นะครับดูขอดูเส้นทางด้านหน้าก่อนนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวกับผมขอนอนแป๊บนึงนะ นายหัว วันนี้เจอนายหัวกันนั้นครับ
ไห นครับไหนวะไหน
ก็คือว่านายหัวผมก็คือว่า ป้าผมโอ้ย
แรง
ข้าวหุง คือป้าผมนั่นเองครับอันนี้เราไม่สามารถ ให้ท่านเห็นได้นะครับคือเราแอบมาแต่เราการกันแบบลับๆนะครับเราไม่สามารถให้ ท่านรับชมได้นะครับเนื่องจากวันนี้กับผม แต่ว่ามีคิวงานพิเศษนะครับเลย
พิเศษใส่ไข่เหรอ
ครับใส่ไก่ครับใส่ไก่ไม่ใช่ไก่ธรรมดา
โอ้ตลาด
ตลาดครับกันรู้ไม่รู้เป็นอะไร
เรื่องมา กันหูแล้ว อากาศเย็นนะครับอากาศ
อากาศเย็นมากครับ โอ้ยเย็น ครับวันนี้พิธีกร ประจำเราไม่อยู่นะก็คือคุณอัตพรครับเนื่องจาก
คุณ ฤทธิ์สีดวง
คุณอัตพรนี่มีภารกิจที่จังหวัดยะลานะครับ
ไปทำอะไรครับ
กู้ระเบิดครับ กู้ระเบิดนี่หมายถึงว่าไปกู้มาแล้วมาวางอีกทีนะครับไม่มีตังค์ซื้อครับต้องกู้ครับ
อ๋อ อ๋อซื้อสดไม่ได้
ซื้อสดไม่ได้ครับไปกู้ระเบิดมาไว้แถวซอกตอกหรือท่อน้ำครับเป้าหมายต่อไปของคุณอัตพรนี่จากการคาดการณ์ของกรมตำรวจแห่งชาติประชาชีที่ 18 นะครับน่าจะเป็น อาการของโปรแกรมวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเนื่องจากเราสืบทราบมาว่าทางคุณอัตพรเนี่ยมีปัญหา
โพรงจมูกครับ
จากหัวแม่ตีนครับเนื่องจากเป็นเล็บขบครับ เล็บขบเจ็บมากช่วงนั้นคุณอัตพรเป็นเล็บขบครับและพอดีว่าอาจารย์ธนาครับธนาจารุวรรณครับเหยียบหัวแม่ตีนนะคุณอัตพรครับคุณอัตพรเครื่องครับเขียนจดหมายสั่งท้ายว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเจอกันนะครับจะปาระเบิดมาให้กินนะครับ
เป็นกับแก้มเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
น่าจะเป็นอาหารหลักครับ
อ๋อ
สงสัยครับอาหารหลักนี่มีไม่กี่แบบไม่มีกี่ประเภทครับไม่ เหี้ยก็แรงครับถ้าไม่ได้หลักนี่ไม่ได้แดงครับ ก็ กรมตำรวจแห่งชาติก็ แจ้งข่าวสารมาแล้วว่าคุณบอลตอนนี้ไปกบดานอยู่ที่ไม่ทราบอำเภออะไรก็ผมจำไม่ได้แต่ว่า เป็นอยู่ในจังหวัดยะลาครับตอนนี้นายอัตพลกับคุณภรรยาของเขาตอนนี้หนีกบดานไปที่จังหวัดยะลาทางสำนักงานตำรวจตอนนี้กำลังสืบติดตามตัวอยู่ครับเนื่องจากว่าวันก่อนพบ มีเหตุการณ์ระเบิด ถังขี้นะครับระเบิดถังขี้ที่หลังบ้านของ
ใครขี้ครับใครขี้
ท่านอาจารย์ธนาจารุวรรณครับ ในส่วนของคดีความของนายอัตพลจำเนียรสุขนะครับความตอนนี้อยู่ในระหว่าง
ชั้นศาลนะครับ
จันบาดาลครับ คดีความของอัตพลนี่มีมากมายช่อโกงพรากผู้เยาว์ เอาแมวตบหมา นะครับกระโดดถีบเมีย นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าต้องบอกว่าเป็นโจรแบบฉกรรจ์มากๆครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นนี่คู่ของเขานี่คือโกบุต ดีเซโบนะครับ
อ๋อ
โกบุตดีเซโบนี่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าโกบุตดีเซโบนี่คือใครอันนี้เป็นนามเก่า
อ๋อน้ำเก่าน้ำใหม่เขาอะไร
นามใหม่ของเขาคือโกมา
อ๋อโกหมา ตอนนี้เขาเป็นหมาแล้ว
เนื่องจาก เขาที่โกมาแล้วครับ
เออ
โกมาเพราะว่า เขาเคยสัญญาว่าถ้าเขามีแฟนใหม่นะครับเขาให้เพื่อนๆทุกคนเรียกโกมาปัจจุบันนี้นะครับโกมาครับ
มาไม่มีไอ้มุ้งนะไอ้มุ้งเท่านั้น
ช่ วงนั้นนะครับนายอัตพรกับโกหมาเนี่ย
เฮ้ยแมคโคร มึงเคยเห็นมา
ไม่เคย
ไอ้เหี้ยไหวละไหว
กูเคย
แล้วแมคโคร
เห็นแต่โลตัส
โอ้โลตัส
ครับแมคโครไม่เคยเห็นครับ
ไอ้เหี้ยแมคโคร
วันที่8 ถึง 16 นี้ครับอย่าลืมนะครับชมเที่ยวงานฟู้ดแฟร์จังหวัดสุราษฎร์คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับฟู้ดแฟร์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ไม่จริงเหรอ
ม
วันนี้เราต้องไปอะไรกันนะ
ีอะไรดีครับปานี้ครับ
อ๋อจริงเหรอ
ก็มีอาหารมากมายครับ วันนั้นผมได้มีโอกาสเข้าไป
ทำไมคุณไม่เชิญผมบ้างเหรอ
เยี่ย มชมและชิมเพลินผมหลงครับ ผมจะไปศาสนาที่ตำรวจริมน้ำพอดีหลงเข้าฟู้ดแฟร์ครับ ไปซื้อปลากระพงนึ่งมะนาวครับ
เรื่องมะนาวเลยเหรอ
ครับ 250 บาท
โอ้โหแม่งไอ้สัตว์ของมันแพงหรือมึงคิดไปเอง
ลอก ห นังนี่โคตรนิ่มครับ แต่ว่าพอเขี่ยครับ
ไปไหนอะ
พ
ไปในเมืองเนาะ
อเขี่ยปลากระพงเนี่ยหนังนิ่มมากครับพอเขี่ยข้างในนะครับ
ตรงไป
ปลาไม่ถูกครับ
นะ
ปลาไม่ถูกครับ
ทำไมวะ
เพราะว่าผมไปกินวันเสาร์ครับวันนั้น
วันเสาร์เหรอครับ
ครับมันก็เลยไม่ถูก
ไอ้เหี้ยโอ้ยเยอะชิบหายหน้า
มันก็เลย
เอามาโชว์กล้อง
ถูก
อะไรครับเมื่อกี้คุณพูดอะไรผมลืมขอโทษครับขอโทษ
กูลืมแล้ว พอจดเด็กๆแรกก็ไม่เอาบันทึก
โอ้
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์รวมรถบ้านบางใหญ่นะครับจำหน่ายรถมากมายครับ รถที่นี่
จะเอาคันไหน เฮียคันนี้เท่ว่ะ
คันสีส้มนะครับรถบ้านคนดีนะครับก็สภาพ
เฮียยังขับได้นะ
ได้ครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องเบนซิน 95 นะครับเบนซิน 95 นี่ความเร็วประมาณ
20 น็อตอ่ะ100 200
น่าจะเป็น300ครับ
300
300เกียร์ปล่อยนะครับเกียร์ปล่อยนะครับต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนั่นคือทวารครับ ตอนนี้นะครับ งานครับโอ้โหนะครับ
โอ้ยอากาศ
สังเกตดูง่ามวานนะครับสังเกตดูง่ามวาน โอ้โหกระดำเลยนะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ
แก้วันแถว
ไม่รู้ครับโอเคแบบ คือเทปนี้เนี่ยอันที่จริงอ่ะผมอ่ะ ต้องเปิดร้านวันนี้ต้องเปิดร้านนะก็คือว่า มีปัญหานิดหน่อย เรา
อร่อยมากเลยครับไอ้เหี้ย
คุยเยี่ยว
กูลืมกูเพิ่งไปกูเคยความเคยกิน
วันนี้เนี่ย กับผม หนีเมียมานะครับปัจจุบันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าภรรยาผมไม่ทราบนะครับว่าผมมาทำการถ่ายทำรายการพิเศษในเทปนี้นะครับ
อ๋อหนีภรรยามาเหรอ
ครับผมหนีภรรยามาเลยครับคืนนี้ครับก็คือว่า
หนีภรรยามาหาใครมาหากิ๊กหรือว่าอะไร
น่าจะ พอดีครับโกวูดครับโกวูดแกจะไปตีหม้อที่ไทยโอเทนครับ คือผมต้องไปเป็นเพื่อน เนื่องจากว่า ตอนที่โกวูดเข้าห้องนะครับเข้าห้องและปิดประตูเนี่ย ผมต้องคอยควบคุมทางประตูด้านหน้าไว้ ก็โกวุฒินี่พาเข้าไปนี่สองสามคนครับทีเดียวเลย ทีเดียว โกวุฒิก็หนีน้องเอิงเหมือนกันครับวันนี้ก็ ทั้งน้องเอิงทั้งน้องน้อยนะครับพวกนี้ก็เป็นเมียของพวกมึงนั่นแหละครับ
เฮ้ยลงศพเอามา ศพที่สี่แล้ว
ใครเริ่มปาร์ตี้แล้วทำให้ทุกคนต้องร้อง ลงมาในเฟอร์รารี่ทำให้คุณต้องร้องคันนั้นไม่ใช่รถพี่แต่สาวสาวยังร้องเพราะเมบีเพราะ KS ที่คุณรอ จะไว้นิดเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าแม่ จีบสาวนิดเดียวแต่หาว่าผมนั่นเอาไว้แค่